สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนบันทึกใบซื้อเชื่อในแอป Nextto นะคะ
โจทย์สมมุติ ใบซื้อเชื่อ 9 กันยา กิจการได้จัดทำการสั่งซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ กับบริษัทสุกิตะจำกัดดังนี้ หูฟัง 10 อัน อันละ 700 บาท
ให้เพื่อนๆกดเข้าแอป Nextto ค่ะ เมื่อกดเข้าแอป Nextto แล้วก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้นะคะ จากนั้นให้กดที่ขีด 3 ขีดมุมบนซ้ายค่ะ เลื่อนลงไปที่ซื้อค่ะ จากนั้นให้กดใบซื้อเชื่อค่ะ แอปพลิเคชันก็จะเด้งหน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะคะ จากนั้นให้กดเครื่องหมายบวกที่มุมบนขวาค่ะ ก็จะเจอหัวข้อใบซื้อเชื่อ NO จุดก็คือเลขที่และเลขที่อ้างอิง ซึ่งแอปพลิเคชันจะ running ให้เรานะคะ วันที่เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้ค่ะ โดยกดตรงที่วันที่นะคะ ก็จะมีให้เราเลือก VAT รวมใน VAT แยกนอก แล้วก็ไม่มี VAT ค่ะ หน่วยเงินก็จะมีให้เลือกไทยบาทและ US ดอลลาร์ค่ะ เลขเอกสารในบิลซื้อถ้ามีก็สามารถคีย์ข้อมูลลงไปได้นะคะ ใบสั่งซื้อหากเพื่อนๆกดตรงรูปมือ ก็จะเจอใบสั่งซื้อค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเพิ่มใบสั่งซื้อได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ใบรับสินค้า GRN ก็จะมีให้เลือกเช่นกันค่ะ หากเพื่อนๆกดไปที่รูปมือนะคะ ก็สามารถเพิ่มใบรับสินค้าได้เช่นกันค่ะ Unspecified นะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะเจอคู่ค้าของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งให้เพื่อนๆเลือกกิจการที่เพื่อนๆจะทำการสั่งซื้อนะคะ เมื่อกดเพิ่มสินค้าและบริการ ก็จะเด้งหน้าจอนี้ขึ้นมาค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆกดเลือกสิ่งที่เพื่อนๆต้องการทำรายการค่ะ ให้เพื่อนๆเลือกสินค้าหรือบริการที่เพื่อนๆจะทำการซื้อเชื่อ เมื่อเลือกสินค้าเสร็จแล้วให้กดเครื่องหมายย้อนกลับที่มุมบนซ้ายค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆตรวจสอบความถูกต้องค่ะ เมื่อตรวจสอบความถูกต้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆกดที่เครื่องหมายติ๊กถูกที่มุมบนขวาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ